Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. วันชัยโกนสวัสดีครับ Hello student สวัสดีวันที่
ให้คุณสวัสดีค่ะ
29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ลูก คราวนี้สัปดาห์ที่แล้วพวกเราทำรายงานเสร็จหรือยังลูกทำรายงานเสร็จหรือยัง สัปดาห์นี้นะครับพบกับ teacher สันและก็ teacher
พัดค่ะ
พัดในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษนะคะ
ทุกคนพร้อมจะเรียนหรือยังลูกถ้าใครพร้อมที่จะเรียนแล้ว หยิบใบงานขึ้นมาลูกใบงานวันนี้เกี่ยวกับการทักทายนะครับหรือว่า greeting greeting หรือว่าการทักทายเพราะฉะนั้นวันนี้หยิบมาใบงานขึ้นมาที่หน้าตาเหมือนของ teacher ก่อนจะทำใบงานทุกครั้ง teacher ให้เวลาเขียนใบงาน เขียนชื่อ ชั้นนะครับแล้วก็ ชื่อเล่นแล้วก็ชั้นนะครับ เร็วๆเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับทุกๆครั้งเลย teacher จะได้รู้ว่าเป็นใบงานของใครนะครับทำเรียบร้อยไหมทำถูกไหมนะครับ teacher จะมีรางวัลให้พวกเรานะครับเมื่อทำเสร็จแล้วมาดูคำสั่งเหมือนเคยนะครับ ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ที่ถูกต้อง ก่อนจะจับคู่รูปภาพ teacher จะอธิบายความหมาย ของคำศัพท์ก่อนนะครับจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นพวกเรา ชูนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วอะไรก็ชี้ตาม teacher แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันนะครับ teacher พัฒจะเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับอ่านแล้วก็ teacher พัฒจะไปพวกเราได้ฟังนะครับ คำแรกชี้ไปหรือยังชี้ไปหรือยังลูก ชี้แล้วนะอ่านตาม teacher นะครับ Good evening
Good evening.
Good evening
Good evening.
แปลว่า
สวัสดีตอนเย็นค่ะ
สวัสดีตอนเย็นคำที่สอง Good morning
Good morning.
Good morning
Good morning.
แปลว่า
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าจำความหมายดีๆนะลูกต่อมา Good night
Good night.
Good night
Good night. แปลว่า
Good night ก็คือแปลว่า
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะครับในภาษาไทยถัดมา Hello
Hello.
Hello
Hello.
Hello แปลว่าอะไร
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี ต่อมาเราสุดท้าย good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
แปลว่า
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายนะครับจำความหมายดีๆแล้วก็สุดท้าย the last one, goodbye.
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 Goodbye แปลว่า
ลาก่อนค่ะ
ลาก่อนลาก่ อนนะคราวนี้มาดูมาลากเส้นให้สัมพันธ์กับรูปภาพให้ถูกต้องนะครับคำแรก teacher พูดไปแล้วบอกไปแล้วนะครับคำแรก good evening แปลว่าอะไรครับ teacher ครับ
สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็นเรามาทำพร้อมกัน teacher หยิบปากกาพวกเราหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะลูกสวัสดีตอนเย็นใช้ไม้บรรทัดด้วยนะครับ ใช้ไม้บรรทัดให้สวยงาม ตอนเย็นภาพไหนเป็นภาพตอนเย็นลูก ภาพไหนภาพตอนเย็นเลย
ภาพที่สองค่ะ
ภาพที่สองใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ตอนเย็นหรือว่าก่อนเข้านอนนะครับ เราสังเกตจากอะไรลูกมีดวงดาวมีพระ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์นะครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น เชือกเป็นคู่ขนานแบบนี้นะครับให้ตรงๆนะ teacher ใช้มือไม่ใช่ได้ใช้บรรทัดพวกเราใช้ไม้บรรทัดให้สวยงามนะครับขีดมา good evening ก็คือเป็นไงลูก
สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็น อย่างเช่น เราไปเจอ teacher ในเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยตอนเย็นนะหลังจากเลิกเรียน พวกเราก็เป็นไงลูก Good evening teacher สาร Good evening teacher พัดสวัสดีค่ะ teacher สาร teacher พัดก็คือใช้ในตอนเย็นหรือว่าก่อนจะเข้านอนนะครับ เรายังไม่ขึ้นเตียงขึ้นเข้านอนเราใช้คำว่า good evening ต่อมาคำที่สอง teacher ทำให้ดูอีกสองข้อนะครับ ที่เหลือพวกเราไปทำอีก คำที่สอง good morning.
Good morning.
Good morning แปลว่าอะไรลูก
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า เอาดินสอมาแล้วก็ไม้บรรทัด ขีดโยงตัวไหนเอ่ยภาพที่เท่าไหร่เอ่ย
ภาพที่หนึ่งค่ะ
ภาพที่หนึ่งเห็นไหมครับ ตื่นนอนมา Good morning father. Good morning mother สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับคุณแม่นะครับเห็นไหมครับ ขีดเส้นให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะครับ ที่เหลือ teacher ไม่เฉลยนะครับ ถ้าใครทำไม่ทัน ถ้าใครไม่รู้ว่าคำศัพท์คำที่สามแปลว่าอะไรก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ teacher พันก็ พูดบอกความหมายไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าภาพไหน มีความหมายตรงกับคำศัพท์ข้อไหนนะครับ ข้อใดนะครับเพราะฉะนั้น ทำให้ถูกต้องนะครับเมื่อทำเสร็จนะครับทั้งหมดแล้ว พลิกกลับมาข้างหลังนะครับอีกหนึ่งแผ่นนะครับนี่อีกหนึ่งหน้านะครับ อีกหนึ่งหน้า เป็นเกี่ยวกับเรื่อง greeting เหมือนกันนะครับ การกล่าวทักทาย การกล่าวทักทายนะครับ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดทุกทุกครั้งเลย เป็นไงลูก อย่าลืมอะไรลูก
เขียนชื่อค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็ฉันนะครับ
ฉัน
มาหลังจากเขียนเสร็จแล้วก็มาดูคำสั่งในหน้านี้ง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ในช่องว่างให้ถูกต้อง ดูรูปภาพนะครับ Look at the picture ภาพแรกทำอะไรภาพสองภาพสามภาพสี่นะครับมาดูคำศัพท์คราวนี้ หรือว่าใครมีดินสอก็จดไว้ก็จดไว้นะครับใครทำไม่ทันก็สามารถเปิดคลิปย้อนหลังง่ายๆง่ายๆเอาลายฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือของนักเรียนก่อนนะครับสองคำเอาดูคำแรกเอานิ้วชี้มาชี้แล้วโลกว่าเราจะได้รู้ว่าคำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรเอาอ่านตาม teacher นะครับ teacher ครับ Good morning.
Good morning.
Good morning แปลว่าอะไรลูก
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเพราะฉะนั้นทำเลยดีกว่าสวัสดีตอนเช้าภาพไหนที่เป็นตอนเช้าลูกภาพที่เท่าไหร่ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามหรือภาพที่สี่
ภาพที่สองค่ะ
ภาพไหนเอ่ย ภาพที่สอง ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็นำคำศัพท์คำว่า good morning มาเติม มาเติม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  อาทิตย์ teacher พันกัน มาเติมให้เรียบร้อยนะครับ Good morning ให้สวยงามและก็ถูกต้องนะครับได้ไปหนึ่งข้อนะง่ายไหมครับ easy ไหมลูก easy มากเลยนะครับง่ายมากเลยไหมครับ
มากเลยค่ะ
Good morning การทำแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานหรือว่าข้อสอบก็เหมือนกันลูกถ้าเราได้คำตอบข้อไหนแล้ว ให้เราอาจจะทำเครื่องหมายแบบนี้ก็ได้อันนี้เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการทำข้อสอบหรือว่าการทำใบงานเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย คำตอบมันเหลืออยู่3ข้อ มาดู ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนะครับข้างล่าง teacher เฉลยให้อีกข้อหนึ่งนะครับ อ่านตาม teacher Good afternoon.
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 Good afternoon นี่คืออะไรลูก
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายนะครับตรงภาพไหนลูกสอดคล้องกับภาพไหนเอ่ย ตอนบ่ายตอนบ่ายก็มีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็
ภาพที่สาม
ไหมครับพระอาทิตย์เลยศีรษะไปแล้วอ๋อภาพที่ สามใช่ไหมครับมาภาพที่สามภาพล่างเราก็จะได้คำว่า Good
Good afternoon.
afternoon เขียนให้สวยงามนะครับ Good afternoon ให้สวยงามนะครับให้อยู่ในช่องนะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วเป็นไงลูกได้แล้วกากบาทเลยคำตอบเหลืออยู่แค่2ข้อนะครับได้แล้วกากบาทเลยคำตอบก็อยู่เหลือแค่2ข้ออ่านตาม teacher ข้างบน Good evening.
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 Good evening ก็คือสวัสดีตอน สวัสดีตอนเย็นนะครับ สวัสดีตอนเย็น แล้วก็สุดท้าย good night.
Good night.
Good night ก็คือ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์นั่นเองเหลือแค่สองภาพนะครับทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไปนะครับ teacher ขอทวนคำศัพท์คำศัพท์ศัพท์คำพ้อง10คำ10คำ10คำเองลูก10คำ teacher ให้พวกเราท่องคำศัพท์คำพ้องที่พวกเราเคยท่องตอนอยู่อนุบาล3ใช่ไหมลูกจำได้ไหมเอ่ยวันนี้ teacher ขอ 20คำลูกเดี๋ยวเราจะลืมถ้าเราขาดการทบทวนนะครับสิ่งที่เราท่องมามันก็จะลืม เพราะฉะนั้นวันนี้ teacher ขอ 20 คำเริ่มจากคำว่า son บุตรชายจนถึงคำว่า kangaroo จะเป็น 20 คำพอดี เพราะฉะนั้นให้พวกเรายกมือขึ้น แล้วก็มานับ แล้วก็ท่องไปพร้อมกัน 20 คำนะลูกก่อนที่เราจะร้องเพลงนะครับพร้อมหนึ่งสองสามท่องกันนะลูก son บุตรชาย ขาย sell tell บอก ออก out cow แม่วัว หัว head get ได้รับ จับ catch mat เสื่อ เสือ tiger boxer นักมวย สวย beautiful pull ดึง มาถึง arrive advice คำแนะนำ จำ remember better ดีกว่า มา come drum กลอง kong go ก็จะเป็น 20 คำพอดีใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นท่องทุกๆวันนะครับ แล้วเราก็จะเก่งนะลูกถ้าเราท่องทบทวนทุกๆวันเราก็จะจำได้นะครับ แล้วก็ร้องเป็นเพลงนะครับ เป็นเพลง teacher ขอแค่ 10 คำพอ เริ่มจาก son บุตรชายถึงเสือ tiger พอ เพราะฉะนั้นไปท่องแล้วก็ร้องเป็นเพลงนะครับ มันก็จะช่วยให้เราจำด้วยนะครับ โอเคครับตอนปิดคลิป teacher ขอนะครับ ขอพวกเราร้องเพลงศัพท์คำพ้องหรือว่า vocabulary song นะครับกับ teacher พร้อมๆกัน ขอแค่10คำลูก10คำ10คำนะครับ เพื่อไม่ให้พวกเราลืมนะครับ ถ้าไม่ได้ท่องไม่ได้ร้อง พวกเราจะลืมนะครับโอเค ยกมือขึ้นมาโบกสวัสดพร้อมกันพร้อมกัน Son บุตรชายขาย sell tell บอก ออก out cow แม่วัว หัว head get ได้รับ จับ catch mat เสื่อ เสือ tiger Okay, goodbye students. See you again next clip, next video. Goodbye. สวัสดีครับ.